คุณมานี่ มานี่ครับ คุณจะหนีแม่ไปไหนมานี่ครับ คุณกวิน ดูสิ ดูนะคะ เราก็นั่งรอมานี่ก่อนแล้ว กวิน กวินกวินกวินเดี๋ยวแม่เรียกกวิน มานี่แล้ว มานี่เลยเอ๊ะเอ๊ะมาแล้ว หนีไปละหนีไปละหนีไปละ ยกไหวไหม อ้าวอ้าวอ้าวอุหนึ่งสองโอ้ยเก่งจังเลย เอา ระวังหัวโป๊กนะลูก เร็วแต่หุย